สิ่งที่ต้องการที่สุดสำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับก็จะเรียกว่าเออจะได้นั่งโต๊ะริมหน้าต่างไหมจะก็จะเห็นเป็นเทควิวแม่น้ำเจ้าพยานะครับในความเป็นมิชลินสตาร์มีความออร์แกนิกดีต่อสุขภาพแล้วก็เลือกแบบพรีเมียมที่สุด สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับลุ x ซูโออินไซเดอร์นะครับความอินไซเดอร์วันนี้นะครับเบลนั่งอยู่ที่นี่ครับห้องอาหารเลนอมังดีนะครับโรงแรมเมนดรินโอเรนเตนะครับห้องอาหารที่ได้รับมิชลินสตาร์ถึง2ดาวันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เบลนั่งอยู่กับเชฟอานูแล้วก็คุณเต้ยจากห้องอาหารที่นี่นะครับ but we have to talk to Mr. Ano r A chef of Le Normandy. Can I ask you about the name of this restaurant? Can you tell me about the history of, of the name? I know, there are many stories about the name of the restaurant, but one of the most uh, well known actually is the fact when the restaurant was built in uh, 1954, oh. so, um, the owner at this time of uh, Mandarin uh, the Oriental, not Mandarin Oriental at this time, uh, he was doing some renovation on his house in uh -huh. Germany and he found the logo of, uh -huh. Le, uh, of the area of Le no uh -huh. La Normandie uh -huh. uh, from France uh, in this renovation. Uh -huh. And he decided to name the restaurant by mm. this logo, Le Normandie. Mm -hmm. Can you explain me about your experience in this restaurant? Hello, I work at Le Normandie since now nine years. Uh, I came first in 2012. I try to achieve a maximum as I can to to reach uh, the stars of course to to bring back the Normandy as it should be as one of the best French restaurant s in Asia อ mm hmm. oh my god French restaurant in Asia เลยนะครับขยับมาที่คุณเตย้ยครับคุณเต้ยทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับทั้งหมด4ปีได้ลครับาใช่ครับเข้ามาเนี่รู้สึกยังไงบ้าง <So. S 2> <ๆ>ก,การทำงานที่นี่ เป็นเกียรอย่างยิ่งเลยครับที่ได้ขึ้นมาแล้วก็การทํางานที่นี่เรียกว่าไม่ง่ายครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปแล้วก็สามารถเรียนรู้อัดใช้ในหลายงานเลยก็ได้ครับเออเชฟ u tell m l when a m i c h e l มิ l i n like a จ mm ัสแมน i ิชลินสตาร์ what did they uh, like consider that you should give you deserve this m i c h e l i n star uh huh. first we have many inspections not only one uh, uh -huh. it's, uh, to get to start it's around six to seven inspections per year uh -huh. um, and they really focus on the food mostly 90% okay. is the food okay. so the food need to be, the ingredients need to be well cooked the technique accurate you know the taste accurate as well mm -hmm. and, and they eat every dish on the list no not, e not every time uh, they can take the tasting the menu, like they can eat a la carte, one or two dishes, uh, mm -hmm. like they want, depend on the inspection, depend on when they want. Mm. It's, uh, it's really random uh, random, uh Did not tell you No, first? we don't know. Oh, we don't, don't know, know when they come. Okay. ในฐานะที่คุณเต้ยแบบประจําอยู่ที่นี่เลยนะครับอยากจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าการบริการของเลอโนมังดีเนี่ยมีล็อบมีดินเนอร์แล้วมีการบริการยังไงบ้างเล่าให้เราฟังคร่าวๆนิดนึงครับ,รบสาหรับล็อบบี้นะครับตองการบริการเนี่ยเราจะเปิดให้บริการเวลาล็อบเนี่ยเวลาเที่ยงตรงครับส่วนดินเนอร์นี่ะเราจะเปิดอีกีตอนหนึ่งทุ่มครับผมอ๋อใช่ครับต้องจองล่วงหน้ากี่วันยังไงจองล่วงหน้าเนี่ยเป็นแนะนําว่ายิ่งจองเร็วหรือว่าขั้นต่ําอย่างน้อยน่าจะซักหนึ่งอาทิตย์หรือนานกว่านั้นก็ดีครับเพื่อว่่าทีจะะได้ต สิ่งที่ต้องการที่สุดสำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับก็จะรีเควสต์ว่าเออจะได้นั่งโต๊ะริมหน้าต่างไหมก็จะเห็นเป็นเทควิวแม่น้ำเจ้าพยานะครับซึ่งจริงๆแล้วออ่ first come first serve เนาะใครต้องก่อนได้ก่อนใช่ไหมครับ can you like give an example about a dish that like a favorite dish of this restaurant Hello, we have one of our actually our signature dish is caviar potato and siu chin which we created in 2 0 0 t Now. Almost five years. And คุณเต้ยเมื่อกี้เชฟพูดไปถึงคาเวียร์เทตโตแล้ว <c oughs> ลักษณะมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวเราจะไปเห็นกันละเนี่ยไต้ครับจานนี้ตั้งแต่เต้ยมาก็อยู่จานนี้อยู่ที่นี่ตลอด <c oughs> เลยครับแล้วก็สมคำน้ำลือที่เป็นจานซิกเนเจอร์ของเชฟจริงๆครับขออนุญาติจากด้านล่างของจานก่อนจะมีตัวเซียชินหรือว่าเป็นอุ้น สดใช่ครับแล้วก็โฟมเนี่ยเป็นโปรโตโฟมกับอิโมชั่นกับคูนีครับด้านบนเป็นคริสตัลคาเวียแล้วก็ซอสเป็นแชมเปญโชฟิสซอรับครับอร่อยมากครับจานลูกค้าชอบมากครับการทำงานกับเชฟระดับมิชลินสตาร์เป็นยังไงบ้างไอเซด t Let h t m i o s s i p you about how to work with a Michelin star chef พูดตามตรงเลยครับว่ามาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยผมเนี่ยทำงานกับเชฟอโนก่อนที่จะมาเป็นอยู่เซอร์วิสด้านนอกครับ oh. เพราะว่าผมมาครั้งแรกเนี่ยจะถูกให้เป็นฟู้ดเชคเกอร์อยู่ข้างในกับเชฟอโนใช่ครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยจริงๆ o ฟู้ดเชคเกอร์เนี่ยไม่ได้ดูแค่ว่ามันมัน proper หรือเปล่ารจริงๆแล้วดูอะไรบ้างในหนจาน ก็ด <mondo> ูความเรียบร้อยครับด <api> ูความสะอาดดูเรื่องออินเกเรียนความตกแต่งที่ครบช่วยเป็นเหมือนตาที่สองของเชฟเลยครับโอ้นี่คือความพิเศษนะครับเบลก็คงไม่ต้องบอกแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงได้มิชลินสานะครับ คุณเต้ยครับเมื่อกี้รเราคุยถึงการบริการกันแล้วเนาะอยากจะให้เจาะลึกลงไปอีกนิดนึงว่าลิสต์อาหารเนี่ยมีอะไรบ้างประมาณกี่อย่างเอาคร่าวๆก็าาได้ครับได้ครับก็สําหรับลิสต์อาหารถ้ามาเป็นช่วงเวลาลันช์ครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ครับก็จะมีเซตลันช์เมนูเราจะมี4คอร์สกับ5คอร์สใช่ครับซึ่งเป็นเมนูเดียวกันเลยครับครึ่ง4คอร์สเนี่ยจะมีการตัดออกไป1จานในเซตเมนูแล้วก็5คอร์ดจะเพิ่ม1จาน ใช่ครับแล้วก็จะมีอะพิทายเซอร์ครับมีเมนคอสครับแล้วก็เลือีทิของหวานหรือว่าชีสเนี่ยสามารถออเดอร์เพิ่มได้ครับรแล้วเราก็ยังมีในส่วนของอลาคาร์ครับที่ลูกค้าสามารถเลือกเป็นทีละจานได้ครับพาะมีอะพิทายเซอร์มีเมนคอสแล้วก็มีของหวานวัตถุดิบนี่เชฟจะเป็นคนเลือกอแล้วก็นําเข้าเองเลยคือพิถีพ<ช>ิถ <ไป S 1> ันแม้กระทั่งวัตถุดิบที่จะนํามาใช้นะครับในความเป็นมิชลินสตาร์ มีความออร์แกนิกดีต่อสุขภาพแล้วก็เลือกแบบพรีเมียมที่สุดใช่ไหม<ช>ครับระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ที่จะนั่งอยู่ในร้านอาหารนี้ ก็ถ้าเป็นส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ2-3าชั่วโมงครับถึง4ชั่วโมงใช่ครับผมแอบถามว่าเครื่องดื่มได้ตลอดไหมครับเครื่องดื่มนี่คือถ้าเกิดสมมติหลังจากครัวปิดแล้วใช่ไหมครับก็ยังสั่งได้อยู่ซึ่งนั่งชิลดูวิวได้เป็นอัพแบบดิชเรียบร้อยแล้วก็ก็ยังสั่งเครื่องดื่มได้อ่าผมดีมากมากเลยครับ Can you explain me about key of your success that make this restaurant gain two star Michelin star know many key of success. I think the most biggest key is uh, the team. A restaurant is a team like a football team like every team you know. Um, it's not an individual. Who, it's an individual who will bring the team mm. to something you know but it's uh, most of the work is done by the team. The whole team, restaurant, kitchen, stewarding, everyone. It's a part of achieve a success in the restaurant. สำหรับวันนี้นะครับลุคซูโออินไซนะครับต้องขอลาไปก่อนต้องขอบคุณเชฟอานมากๆกแลวก็ขอบคุณคุณเต้ยมากๆเลยนะครับ<น>อย่าลืมนะครับ<น>ที่นี่ห้องอาหารเลยนอมังดีนะครับห้องอาหารฝรั่งเศสที่ดีที่สุดในเอเชียเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน l u คซูโออินไซเดอรีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ